สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Stray นะครับผมใน อี พี ที่เท่าไหร่ละ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือเปล่า นะครับผม part ที่แล้วช่วงสุดท้ายรู้สึกเหมือนจะ เสียงมันอัดไม่ติด เศร้าเลย เดี๋ยวผมเป็นนั่งอัดเสียงเข้าเอาแล้วกัน <laughs> น่าจะได้ยินเสียงผมกันอยู่มั้ง ถ้ายังมีคนมานั่งคอยดูอยู่นะ ตอนนี้เรากำลังตามหาพ่อของ พ่อหนุ่มเสื้อกันหนาวตัวนี้ เขาพ่อเขามีอาวุธที่สามารถจัดการพวกเซิร์กได้ เราก็เลยแบบติดสอยห้อยตามเขามาอีกทีนึง <laughs> แกล้งหน่อยแล้วกัน นี่แน่ <laughs> หยอกเล่น ไปครับ ใช่แล้ว เขาออกไปจากสลัมจริงๆ ข้างนอกมันอันตราย แต่ฉันต้องรู้ให้ได้ ไปกันเถอะ เหมือนเราจะได้เวลาออกไปข้างนอกแล้วสินะ ว้าว แล้วพรุ่งนี้เขา จะไม่เป็นไรใช่ไหม แบบถ้าสมมติว่าเปิดประตูออกไปแล้วมันจะมีอะไรพุ่งเข้ามา โอ้โห ไปเร็ว ออกเร็วทุกคน ลุย อือหือ มองซ้ายมองขวาดีๆนะ มันให้เราตัวซื่อปะเนี่ย ตัวล่อซื่ออะ <laughs> นั่นแน่ ไม่ออกมาด้วย เฮ้ย ออกมาแล้ว <laughs> ดูถูกเพื่อนเราเกินไป เง่ ไป คุณช่วยหาหาทางออกหน่อย เออ อุ้ย เซฟ มันจะมีเรื่องไหมเนี่ย ดูไข่พวกเซิร์ฟนี่สิ พวกมันน่าจะกินเราแน่ ฉันไปต่อไม่ได้แล้ว ฉันไม่ได้ว่องไวเหมือนเจ้า พวกมันเล่นงานฉันง่ายแน่นอน รับเข็มขัดนี่ พ่อของฉันจะจำมันได้ เขารู้ว่าเจ้ามาดี อุ้ย เข็มขัดน่ารัก ฉันจะเปิดประตูให้ ขอบคุณครับ แล้วเหมือนจะ อ๋อ ขอบคุณนะ ไปแล้วนะครับ ขอโทษด้วยนะ ฉันว่าฉันไปไม่ได้โอเค <laughs> ช่วยตามหาเขาด้วย ป้าครับพ่อกลับมา พ่ออย่างนั้นเหรอ ได้เลย เรื่องตามหาพ่อน่ะ เป็นหน้าที่ฉันเอง แต่พ่อเขาออกมา แต่ ทำไมลูกไม่ตามมาด้วย โหดูความใหญ่ของกำแพงนี่สิ ฉันจำได้ว่ามันเคยเป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งแยกระหว่างย่านสลัมและมิดทาวน์ และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาโยนเศษขยะลงมาที่นี่ ทำไมถึงได้ทำเรื่องแย่แบบนี้ และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาสูญพันธุ์ อ๋อ เหตุผลที่ทำให้เราสูญพันธุ์ แบ่งแยกชนชั้นนี่เอง ทางตัน อุ้ย สไลด์ โอ้ย เฮ้ย ว้าย <laughs> มันมีคน เออ โอ้ย หลบหลบหลบอ๋อ อ๊บอ๊บ มาดิครับ ก็มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่รู้ เฮ้ย ผมต้องกดอะไรอ่ะ ฮึบ ฮึบ <laughs> รีบจัด รีบจัด ง่ำ ง่ำ ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก โอ้ย อันตรายสุดๆ โอ้ย อันนี้คือเรียกว่าอันตรายขั้นแดง เอ้ย อย่าเพิ่งประกัด อย่ากัดกัน อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้วทำไมต้องขึ้นมาข้างบน เพื่อมันจะลงมาข้างล่างไงล่ะ เอ้ย อย่าเพิ่งครับ <laughs> เออ ขึ้นไป เร็ว ฮึบ ไปทางไหน ฮึบ อืม เออ โอเค เอ่อ ไม่ใช่นะ โอเค เราต้องสเต็ปหน่อย เพราะว่าไปไม่ได้ เอ้ย อย่างนี้ดิ อ่ะ ไม่ถึง เออ นี่ ได้แล้ว ไปเร็ว เกือบโดนขัดดัก ฮึบ งึบ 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 <laughs> เออ มาเลย นี่เน่ ทับมัน ทับมัน อืม อุ้ย <laughs> โอ้ย ลุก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 พีเตอร์ โอ้โห เนาะ เกือบไป เจ้าเป็นไรไหม เมื่อกี้ตกมาแรงมาก ด็อกน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้ เราเข้าใกล้มากแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไรมากหรอก เจ็บขา เปิดไฟเหรอ ปิดไฟก่อนนะ เสียงอะไรอ่ะ ดูสิ โอเค กดผิดนะ โอ้ย เจ็บ เลียแผลก่อน ครับ หายดีแล้วครับ หายดีแล้ว หายดีไวมาก แค่เลีย การรักษาของแมวนี่มันดีจริง เออ เลียปุ๊บหายปั๊บ ไปทางไหนเนาะ เออ ไม่น่าใช่ โอเคเจอละ อืม ทางนี้ ตรงนี้คืออะไร ไม่ออก มองดูรอบๆมันก็เหมือน เฮ้ย เหมือนออกมาข้างนอกปะเนี่ย อ๋อ ยัง แต่หมายถึงออกมาจากตรงที่เขา safe zone มาเป็น โอ้ย กระตุก โอ้ย แล้วตรงนี้พวก บาส อ๋อ มีบาสให้เล่นด้วย สายไฟนะ เหมือนจะเป็นมี something นะ เราฉลาดแล้วไง จัดเลย นั่น ดูสิเพื่อน โห มันต้องใส่ของ อืม มันคือเครื่องกันกำเนิดไฟฟ้า แต่ดูเหมือนว่าเราจะต้องมีชิ้นส่วนอื่นๆ ชิ้นส่วนอื่นอีกถึงจะใช้งานได้ เราต้องหาเครื่องกำเนิดไฟ อันนี้ไม่น่าใช่เครื่องกำเนิด <laughs> นี่น่าจะเป็นเครื่องกิน กินงับ กินงับเลย กินงับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าน่าจะอยู่แถวๆ ต้องข้ามไปอ่ะ เป็นไปได้อาจจะอยู่แบบตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่าเราจะได้เอา เอามาจากตรงนู้นแล้วเพิ่มมาใส่ตรงนี้ ไม่มีแฮะ ผมว่าผม เฮ้ย นี่ไง เข้าไปดูสิ เฮ้ย สวัสดีครับ โอ้ สวัสดี แต่ว่าเรา เหมือนเรา โอ้แน่ มันจะกินเราอย่างเดียวเลย <laughs> เฮ้ย บนโต๊ะมีอะไรอ่ะ ขอดูบนโต๊ะหน่อย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย ไป ลงไปข้างล่างดู สวัสดีครับ ใครอ่ะ พ่อหรือเปล่า อุ้ย ว้าว ด็อกนี่หว่า เดี๋ยวสิ เจ้าไม่ใช่เซิร์กนี่ เจ้าคืออะไร ที่เจ้าติดอยู่นั่นมันเข็มขัดของฉัน เจ้าเจอมันได้ยังไงอ่ะ ลูกชายของฉันส่งเจ้ามา ใช่ไหม โอเซมัส เจ้าเด็กฉลาด อ๋อ ฉันอยู่ที่นี่ด้วยตัวคนเดียวมาหลายปี ฉันมาทดสอบเครื่องสลายแบคทีเรียของฉัน แต่มันไม่ได้เป็นไปตามที่คิด ฉันอยากจะกลับบ้านจริงๆ ฉันคิดถึงลูกชายของฉันมาก เจ้าจะดูรอบๆบ้านก็ได้นะ ถ้าต้องการ แต่ฉันไม่รู้จริงๆว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง อ้าว อ้าว แล้วผมมาหาด็อก แล้วด็อกอาวุธด็อกอยู่ไหน ด็อก ด็อกอาวุธ ด็อกอาวุธ เราติดอยู่ที่นี่ พวกเซิร์ฟจะโจมตีพวกเราทันทีที่ออกไป อ้าว ตายละ พี่ครับ <laughs> ไปต่อไม่ไหว อะไรอะ ซ้อมมือเหรอ มาดิ ซ้อมมือ ซ้อมมือ เออ ลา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 มาเลย ซ้อมมือไว้ อืม เผื่อเจอพวกเซิร์กจะได้แบบวิ่งหนีได้ เกี่ยวไหม ว่าแต่เสียงอะไร เอ้ย ตกใจหมด ตกใจหมด พูดเหมือนเดิมเลย เอานี่ไง อาวุธ เฮ้ย เฮ้ย ระวังหน่อย เครื่องสลายแบคทีเรียนั่นให้ดีๆ เมื่อชาร์จเต็มที่มันจะเปิด อ๋อ มันจะระเบิดช้า เซิร์ชให้กลายเป็นฝุ่นเลย มันต้องใช้พลังงาน หนึ่งจุดสองหนึ่ง กิโลวัตต์ในการชาร์จ และสิ่งเดียวที่จะใช้ได้ก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่อยู่ข้างนอก อ้าว แต่ปัญหาคือเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามันไม่ทำงาน ฉันทำฟิวส์ไหม้ไปแล้ว และพวกเธอก็ยังอยู่รอบๆ มันอันตรายเกินไปสำหรับฉันที่จะไปซ่อมมัน ฉันไม่ได้ว่องไวมากนักแบบเจ้า หากเจ้าไปที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้า และเปลี่ยนฟิวส์ได้ ก็จะชาร์จเครื่องสลายแบคทีเรียได้ อุ้ย มาสิ ตามฉันมา ฉันจะให้ดูอะไร ฉันจะทำให้ดู ไม่ใช่ให้ดูอะไร โอเคครับ อันนี้จะโชว์ศักยภาพของ เครื่องกำเนิด เอ้ย เครื่องสลายแบคทีเรีย ของด็อก อุ้ย แต่ด็อกก็ฉลาดมาก อันนี้คือจะฉีดให้ดูตรงนี้ได้เหรอ ใช่ปะ อ๋อ หรือว่าอะไรอ่ะ เอาเอา เอา รับฟิวส์นี้ไป อ๋อ นี่ไง เราต้องมาเอาฟิวส์ตรงนี้ก่อน ตอนเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็จะเสียงดังหน่อย พวกเซิร์ชก็จะ อ้าว มันจะมาเหรอ พอเจ้าซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้แล้ว ฉันก็จะชาร์จ เครื่องสลายแบคทีเรีย โอเค ไปตาม โอเคครับ อันนี้รู้ โชคดี เอา ได้แล้วครับฟิล โห ได้ฟิลเลยตอนนี้ โอ้ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ทาง ทางเราไป แต่เมื่อกี้นี่ทาง <coughs> อีกทางหนึ่งแล้วกัน เนาะ อันนี้ก็คืออีกทางหนึ่ง เอ้ย คุณด็อก ช่องอะไรอะ ช่อง ช่องใครช่องอะ <laughs> ช่องอะไรเอ่ย ช่องอะไรเอ่ย อ๋อ บอกให้เราทำมาทางนี้ เราเดินมาแล้วน่ะ ไป ใช้ได้เลย อุ้ย เรียบร้อยแล้วไง เป็นไง โอ้โห มั่วมาเชียว จะดัง ตึง ตึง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 โอ้โหเหมือนจะมาเยอะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โคตรโหด แล้วส่องเราจะตุยไหมเนี่ย ว้าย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 เพื่อน มันอยู่ข้างหน้าเต็มเลย เอาไงดีอ่ะ โอ้ยโอ้ย จุกก่อนแล้วกันหุย เออไปไป ไป กลับไปหาด็อกเฮ้ย โอเคด็อกเก่งมากขอบคุณครับ โอเคตรงนี้มุมอับ ตรงนี้มุมอับนะ ฮึบ เข้าเร็ว เฮ้ย เย้ <laughs> yes น่าจะดีใจแบบเนี้ยแบบโอ้เย่ ยอดเยี่ยมที่สุดเจ้าทำให้เครื่องปั่นไฟกลับมาใช้งานได้แล้วเครื่องปั่นไฟ <laughs> เจ้าเห็นพลังของเครื่องสลายแบคทีเรียแล้วใช่ไหม มันช่วยให้เราออกจากที่นี่ได้แน่นอน เดี๋ยวนะท่านอาจจะติดเครื่องสลายแบคทีเรียที่ให้กับโดรนของเจ้าได้อ้าว สวยดีครับ เอ้า อุ้ยอุ้ยอ้าวแล้วไงงับงับ <laughs> อุ้ย โอ้ย บี สิบสองเรา เจ็บไหมลูก เป็นไงได้ไหม good <laughs> ได้ผล เครื่องสลายแบคทีเรียถูกติดตั้งให้กับโดรนของเจ้าแล้ว มันไม่ถูกอ่ามันไม่ควรถูกใช้กับแหล่งพลังงานขนาดเล็กแบบนี้เพราะถ้าใช้มันมากเกินไปมันอาจจะทำให้ ทำงานผิดพลาดได้ จำเอาไว้ มีอะไรอยู่ทุกที่กลับไปที่หมู่บ้านได้เลย พ่อกำลังจะกลับไปหาลูกแล้วความหมายมันรู้สึกผิดๆหรือเปล่า พ่อ นี่เราต้องไปไหนอะกลับไปที่หมู่บ้านใช่ไหมโอเคครับ กลับไปหาพ่อของเอ้ยลูกของไอ้นี่ก่อน ก็คือ สำรวจยังไงล่ะ นี่ เปิดเพลงหน่อย อันนี้คุณพ่อจะไปเลยใช่ไหม โอเคครับเราจะไปด้วยกัน ไปลุย โอเคโอเค มันจะให้เราลอง อ๋อกำจัดพวกเซิร์ฟนั่นเลยเราจะไปกัน กด อ๋อ ว้าวมันใช้งานได้ยอดเยี่ยมแต่ว่าฉันแต่ฉันว่ามันน่าจะร้อนเกินไปแน่ ปล่อยให้มันเย็นลงสักพักหน่อยสักอ๋อปล่อยให้มันเย็นลงสักหน่อยละกัน หวังว่าจะไม่พังก่อนที่จะไปถึงหมู่บ้านนะ โอเค เปิดประตูครับ โอ้ย สวย ภารกิจพาตัวคุณพ่อกลับบ้าน คุณพ่อตามมาเลยครับ โอเคครับ และเหมือนจะประตูใหญ่ ประตูใหญ่นี่เอาไง อืม สวิตช์นี้ไม่ทำงานดูเหมือนว่าไฟฟ้า จะไม่มีไฟฟ้านะ แล้วไฟฟ้าเราต้องหาจากไหน เอาไงอ่ะ มันต้องมีทางเปิดสิ เฮ้อ คุณพ่อช่วยคิดหน่อย โหเอ้ย หรือว่าเราต้องหาทางของเราเอง คุยก่อนแล้วกัน มันต้องมีทางเปิดประตูสิ อ้าว ชัดเลย <laughs> โอเค งั้นเอางี้ อันนี้มันขวางทางไง เออ นี่ เราก็กิ้งขึ้นไปบนท่อ เฮ้ย หรือจะใช่ เป็นไปได้ เพราะมันมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นไง โถ่เอ้ย ฉลาดมาก ขึ้นไปครับ ฮึบ ฮึบ โทษทีช่วงนี้ไอบ่อย น่าจะเดี๋ยวจะตัดเสียงออก <laughs> โอเคครับ มาแล้วนี่ไง จะไม่มีเรื่องใช่ไหม โอเค มาแล้ว เฮ้ย ไป มา โอ้ย พัง พังจริง พังจริง เฮ้อ ลุ้น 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 ลุ้นมาก ใช้แล้วมันพังอะเด็ก พ่อเข้ามาเลยครับ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย <laughs> พ่อเร็ว ปิด ปิด ปิดเลย ปิด พังแล้ว เฮ้ย เข้ามาแล้ว อือโอ้ย เยอะจัด โอ้ เกือบไปแล้ว กลับบ้านกันเถอะ เกือบได้กลับบ้านแล้วไง กลับบ้านเก่าอ่ะ ไปเร็ว สเตลเหรอ ไม่น่าสเตลนะเมื่อกี้นี้ บุกเข้ามาแบบ ทางไหนครับ ขวาเหรอ เปิดเลยคุณพ่อ มันจะมีพวกแบบว่ามุดออกมา ปิดประตูด้วยไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอกมั้ง ไปไป let's go เฮ้ย ทางนี้นี่มันเปิดเลยพ่อ โอ้ย เปิดครับ มา อันเข้าไปนี่คือเข้าไปข้างในหมู่บ้านเลยปะเนี่ย เปิด อึบ ขอเข้าไปก่อนนะครับ ขอเข้าไปก่อนนะครับ อ๋อ แล้วตรงนี้ อ่า โอเค ทางเชื่อม จ๊ะเอ๋ เฮ้พ่อเหรอ You dad Daddy โอ้ โอ้ <laughs> โคตร นี่ แนะนำ แนะนำ เอาล่ะ เหมือนเราจะเป็นตัวยงไง <coughs> ขอบคุณที่ช่วยด็อกนะ เจ้าตัวเล็ก และเป็นเรื่องที่ดี ฮะ เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นว่าเซรั่มไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสามารถสู้กับเซิร์ชได้ โมโมกำลังรอเจ้าอยู่ที่ท่อระบายน้ำ ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม เรากับเซรั่มมีความสุข จะคิดว่าเราทำสิ่งดีร่วมกัน จริง เขาคุยอะไรกันอะ เจ้ารอดมาจากพวกเซิร์ชได้ เจ้ามีน้ำอัดลมสิบกระป๋องมาคืนฉันหรือเปล่า ติดหนี้เหรอเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่มันน่าทึ่งมากเลยด็อก ไม่มีใครเคยรอดในเมืองไร้ชีวิตได้นานขนาดนี้ โห แต่อันนี้ทวงเงินนะ บิลลี่ <laughs> โอ้ แล้วคุณได้เจอสัตว์ประหลาดตัวสีส้มไหมล่ะ คุณต้อง อ้าว นี่ไงอยู่ข้างหลังไง คุณต้องเดิน เห็นมันเดินไปแถวนั้นนะ สีส้มเหรอ ไม่ใช่เราใช่ไหม ใช่ ฉันมีความสุขมากที่เขากลับมา อันนี้คือ สวัสดี แทนดี้ ว่าไง โซ ว่าไง โร โรซี่เหรอ โอ้ บิลลี่ บิลลี่ทวงตังค์นะ รู้จักเซรั่มลูกชายของฉันแล้วใช่ไหม ต้องขอขอบคุณเขาที่ทำให้ฉันกลับมาที่นี่ได้ โอ้ ไม่ขอบคุณเราเลย อ๋อ โมโม่ ท่อระบายน้ำ โอเคครับ อ้าว รออยู่เลยนี่หว่า คุณนักดนตรี เจอกันนะครับ พอดีโมโม่ โมโม่กำลังรอคุณอยู่ที่ท่าเรือเขา เจ้าไปหาเขาได้ ทุกเมื่อ เมื่อพร้อม พอเจ้าไป ฉันก็จะปิดประตูทันที ฉันจะไม่อยากให้พวกเซิร์ชเข้ามาที่นี่ โอเค ไปเจอกันนะครับ ผมขอไปก่อนเด้อ โอเค ปิดแล้วเหรอ แล้วปิดแล้วจริง อ๋อโหลดแมปโอ้ยหวัดดี คุณโมโม่ โมโม่ โมโม่จัง เฮ้ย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  มีเอกสาร ไม่มีนะ <laughs> โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรให้เรา ไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าจะเจอกับด็อกนะ และมีเครื่องสลายแบคทีเรียด้วย ต่อไปเราก็จะเจอกับ อ๋อ สลัม ทาทาซ่าแน่นอน ไปกันเถอะ <laughs> อ่านชื่อไม่ออก อ่า การเดินทางครั้งใหม่ เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนมูด เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนคนเล่น อ้าว ไม่ใช่ ที่นี่ที่ไหนครับ ไม่มืดจังเลย อ๋อ ท่อระบายน้ำ โธ่ ผมขอคุยด้วยหน่อย ที่นี่น่ากลัวมาก อ้าว คุณคุยแค่นี้เหรอ ไม่เป็นไร อ่า ร้องเมียวเหมียวไงนะ อ๋อ ถ้าเราทำ <coughs> อ๋อ ถ้าเราต้องการไปหาคนเหล่านี้ เราต้องผ่านทางท่อระบายน้ำ เวลาแบบนี้ทำให้เรามีความสุข ที่ฉันไม่มีจมูกรับกลิ่น อ๋อ ทำให้ฉันมีความสุข ฉันไม่มีจมูกรับกลิ่น <laughs> มันเหม็นนี่นะ ถึงแล้วยัง ร้องเหมียวเหมียวยังไงนะ เมียวเมียว ผมร้องเหมียวยังไงวะ นี่เหรอ เฮ้ย เจอแล้ว เงี้ยว ใกล้ถึงแล้วครับ ว่าไงนะ อ๋อ ฉันไม่เห็นวิธีเปิดประตูนั่นเลย เจ้าไปดูอีกทางได้ไหม โอ้ รับทราบ กัปตัน กัปตันเรือโจรสลัด ฉันจะไปดูวิธีให้นะ อุ้ย มีเรื่องปะเนี่ย ขึ้นไปครับ ตรงนี้ ไม่มีปุ่มให้กดแถวนี้ น่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ลงไปข้างล่างก่อน โอเค มีถังดับเพลิง มี ท่ออะไรเยอะแยะไปหมด โอ้ย เฮ้ย นี่ ส่องประกายแวววับ ฮะ มา อุ้ย แตก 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 <laughs> ไม่ได้ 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 จุ๊บไปก่อน เออ เออ มาดิ นี่นี่ นี่ โอ้ย เจ็บ โอเค เปิดประตูดีกว่า เฮ้ย ตัวท้ายแล้ว อืม เมื่อกี้นี้แย่มากเลย โอ้โห เกือบตุย รับผมหน่อย รับผมด้วย <laughs> ไปเลยครับ เออว่าไงนะ ฉันไม่เคยมาไกลขนาดนี้เลย มีเจ้าอยู่ด้วยฉันก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ใช่ เรามีกันและกันยังไงล่ะ ว่าแต่ตอนนี้เรา ถูกทางหรือเปล่า มันมีทางเดียวนี่หว่า <laughs> เราจะไม่เจออะไรใช่ไหม มีแบบตัวใต้น้ำไหม ว่าไงครับ อ๋อ พูดเหมือนเดิมเลย นึกว่าจะพูดอะไร โถเอ้ย นึกว่ามีอะไรใต้น้ำ ถ้าเหมือนที่นี่จะมี location ให้เราวิ่งสำรวจเพียบ หรือเปล่าเนี่ย พี่ช่วย scope ให้ผมหน่อยนะ ไม่งั้นผมจะหลงทาง เฮ้ย จะเจอเพื่อนๆเราไหมนะ สามคนนั้น สี่คนหรือสามคนนะจำไม่ได้ นานมาก การเล่นเกมในในเกมนี้คือระยะเวลาในการทำนานมากทุกเกมเลย <laughs> ไปขึ้นมา โอ้ เหมือนจะไม่ต้อง ไม่ต้องลงใช่ไหม อ้าว อ่ะ ต้องลงละ <laughs> ต้องลงลึกเลยนะนี้ โอ้โห คุณทำพังเหรอ เป็นยังไงครับ เครื่องจักรเก่าๆ พวกนี้มันพังหมดแล้วอ่ะ ฉันว่าเราต้องเปิดด้วยตัวเอง ไป เดี๋ยวเราเปิดด้วยตัวเองก็ได้ แต่คุณรู้วิธีเปิดใช่หรือไม่ โอ้ผมไม่มีแรง ผมไม่มีมือเด้ ฮึบ ให้กำลังใจอยู่ เร็วเข้า ลอดประตูนั้นไป อ๋อ ฉันเปิดไว้ไม่ได้นาน เอ้า จริงเหรอ เอา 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 เฮ้ย เร็ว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  <laughs> ฮึบ ฮึบ อะไรเนี่ย ฉันไปกับเจ้าทางนี้ไม่ได้ อ๋อ ฉันต้อง แต่ฉันต้องยอมแพ้และนอน โอเค เมื่อเจ้าเจอสลัมทาซ่าและคีเมนไทน์ บอกพวกเขาด้วยว่าฉันหนักมาก ฉันกล้าหาญมากแค่ไหน <laughs> โอเค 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 ฉันหนักมากอะไรล่ะ โอเค แล้วเหมือนจะเซฟยังไงล่ะ ในการที่เราหลุดเข้ามาในนี้นั่นก็คือ ในการหยุดพักในการครั้งนี้นะครับผมก็สำหรับเกม Stray นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ขอพักไว้ก่อน ไม่ได้จบ พักไว้ ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับเกม Stray นะครับ บ๊ายบายครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายจ้า